คอนเสิร์ตกับวัยรุ่นนี่เป็นของคู่กันจริงๆนะคะซึ่งหลังจากจบคอนเสิร์ตไปแล้วประมาณสักตี
ถูกต้องครับ
4
ครับ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ10 กว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มๆกันเลย
อืม อืมอืม
ขี่จะกลับบ้านเพราะว่าดูคอนเสิร์ตเพิ่งเสร็จนะคะระหว่างทางก็มีวัยรุ่น2
ครับ
คน
ครับ
แค่2 คนนะขี่รถแซงขึ้นไปปาดหน้าแล้วก็จอดกลางถนน
อืมอืม
เท่านั้นไม่พอ
ครับ
เขาเรียกว่าถือปืนลากปืนยาวลงมายิงใส่กลุ่มวัยรุ่น10 คน
ยิงกราดแล้วทุกคนโดนหมดเลยใช่ไหม
โอ้โหใช่ โดนหมดเลยบาดเจ็บทั้งหมด5
อืม
รายค่ะ
ครับ
ตี 4ของคืนที่ผ่านมานะคะทางด้านพันตำรวจโทกฤษกรทองอินรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยาก็ได้ไปตรวจสอบค่ะที่บริเวณจุดสว่างหน้าปั๊มเอสโซพัทยาใต้หมู่ 10 ตำบลหนองปรือนะคะ นี่ก็คือภาพวัยรุ่นทั้งหมดค่ะถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมด5 คนเป็นหญิง1รายนะคะหนึ่งในนั้นอายุแค่17 ปีเท่านั้น
ครับผม
น้องคนนี้นะคะถูกยิงเข้าที่ข้อเท้าขวา1นัดค่ะ ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บกันทุกคนถูกกระสุนปืนที่กราดยิงเข้าใส่เนี่ยโดนอวัยวะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้นามสมมติลูกครึ่งไทยเยอรมันอายุ15 ปีค่ะก็ถูกลูกปืนนะคะเข้าที่เท้าข้างขวา1นัดแล้วก็ด้านหลังมืออีก1นัด แล้วก็ยังจะมีนายกอล์ฟนามสมมติอายุ15
อืม
ปีค่ะถูกกระสุนเข้าที่น่องขาขวา1นัดนะคะนายจอนามสมมติอายุ15 ปีถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่หน้าอก1นัดด้วยแล้วก็ยังจะมีนายจีนะคะก็ถูก
อืมอืม
ยิงที่หัวเข่าข้างซ้าย2นัด
ครับครับ
เหตุการณ์นี้เพราะยังดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามหนึ่งในกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะบอกว่าตัวเองกับกลุ่มเพื่อนกว่า10 คนเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากงานคอนเสิร์ตพัทยานะคะจากแหลมบาลีไฮแล้วก็มาเติมน้ำมันแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากพัทยาเหนือจากนั้นก็ไปที่ซอยวัดบุญกาญจนารามระหว่างทางจู่ๆก็มีวัยรุ่น2คนขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ125สีดำค่ะขับแซงกลุ่มของตัวเองขึ้นไปนะคะแล้วก็จอดจากนั้นก็ลากเอาอาวุธปืนลูกซองยาวยืนกลางถนนค่ะ
อืม
ยิงสาดเข้ามาใส่กลุ่มนะคะจนมีคนได้รับบาดเจ็บค่ะ
อืม น่ากลัวเนาะ อืม
เหมือนในหนังเนี่ยนะยืน
ก็นั่นน่ะเด็ก
ยิงโอ้โห เบื้องต้นค่ะทางพันตำรวจโทกฤษกรทองอินรองผู้กำกับการก็นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง5คนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางละมุงตำรวจเขาสันนิษฐานไว้นะคะ2ประเด็น
ครับ
แรกน่าจะเป็นในเรื่องของวัยรุ่นที่คึกคะนองพกปืนออกมาเที่ยวแล้วก็เห็นกลุ่มนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กันเป็นกลุ่มๆก็อาจจะเกิดความหมั่นไส้
อ่า ประมาณนั้น
ก็เลยกราดยิงเข้าใส่หรืออีกหนึ่งกรณีก็อาจจะเป็นอริกันมาก่อน
ครับ
ก็เลยตามมาแก้แค้นค่ะ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะก็จะมีการตรวจสอบและสอบถามกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บ อีกทีพร้อมทั้งมีการสืบสวนออกหาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ ก็อีกหนึ่งกลุ่มนะฮะจากงานคอนเสิร์ตนานาชาติ ก็เป็นต่างถิ่นกันบ้างนะฮะหลังจากที่ดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเนี่ยหนุ่มจากจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ไปนั่งกินเบียร์กินเหล้าต่อหลังคอนเสิร์ตเสร็จนะฮะ
อืม ค่ะ